เรามาติวสอบของน้องๆป สอง ในเรื่องของการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดนะคะ หรือเรียกว่า superlatives นะคะอ่านุดีการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุด เปรียบเทียบกับใครคะ
เปรียบเทียบกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกไม่เปรียบเทียบกับใครอื่นแล้วค่ะ
อ่าเปรียบเทียบกับทุกอย่างเพราะเป็น super แล้วนะคะ superlatives นะ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูคำคุณศัพท์คือดูอะไรก่อนคะ
พยางค์ค่ะ
ดูพยางค์หรือ syllable ก่อนถูกต้อง ถ้าเป็นหนึ่งพยางค์ทำยังไงกับคำคุณศัพท์คะ ถ้าเป็นขั้นสูงสุด
เติม est ได้เลยค่ะ
เติม est เนาะ แต่มีข้อสังเกตว่าถ้าคำคุณศัพท์ที่เป็นหนึ่งพยางค์นั้นนะคะ เป็นเสียงสระเสียงสั้นคือแอะเอะอิออะทำยังไงกับคำคุณศัพท์นั้นคะ
ก็เบิ้ลพยัญชนะไปค่ะ แล้วก็เติม est เหมือนเดิม
โอเค ต่อไปนะ ถ้าคำคุณศัพท์นั้นมีสองหรือมากกว่าสองพยางค์ทำยังไงกับเขาคะ
The most ค่ะ เติม the most ข้างหน้าคำคุณศัพท์
อ่าเติม the most ข้างหน้าเนาะคำคุณศัพท์ก็ไม่ต้องทำอะไรเขาอ่าต่อไปอีกกฎหนึ่งนะคะ ถ้าคำคุณศัพท์นั้นลงท้ายด้วยตัว y ทำยังไงคะ เป็นสองพยางค์และลงท้ายด้วยตัว y ค่ะ
ถ้าคำคุณศัพท์แล้วลงท้ายด้วยตัว y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ได้เลยค่ะ
โอเค แต่จะมีคำคุณศัพท์ที่เป็นที่เรียกว่า irregular superlative นะคะอ่าคำว่า good นะคะ good คำว่า good ถ้าเป็นขั้นกว่าบอกว่า better ถ้าเป็นขั้นสูงสุดบอกว่า the อะไรคะ
The best.
The best คำว่า bad ที่แปลว่าไม่ดีนั่นเองนะคะอ่าโอเค ถ้าไม่ดีกว่าก็คือ worse ถ้าไม่ดีที่สุดบอกว่า the อะไรคะ
The worst.
The worst นะ ส่วนคำว่า far ที่แปลว่าไกล ถ้าไกลกว่าบอกว่า farther farther ถ้าไกลที่สุดบอกว่า the อะไรคะ
The far the farthest.
the the farthest the farthest โอเค พร้อมทดสอบนะคะ คนสวย อ่ะ เรามาดูก่อน พอเรามาดูมาดูในของเรื่องของ sentences หรือ sentence นะคะ การทำ sentence เราต้องหาในใน sentence จะต้องมีประธานคือมี subject แล้วก็ต้องมีคำกริยาใช่ไหมอ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
I am the tallest person in my family ประโยคนี้นะคำว่า am นะเป็นคำกริยานะคะ โอเค เรามาดูเลยนะ
เริ่ม
เริ่มค่ะ เรามาดูข้อที่สอง Jupiter เป็นยังไงคะ
Jupiter is
อ่า is
big big เบิ้ลตัว G ค่ะ แล้วก็เติม est ค่ะ
เอ๊ะเราลืมอะไรเนาะ ถ้าขั้นสูงสุดต้องมีคำอะไร
The ค่ะ
อ่า เราลืม the นั่นเองนะคะ เราลืม the นั่นเองนะคะ the biggest planet in our solar system ต่อไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สามทำยังไงคะ elephants ยังไม่มี verb เลยทำยังไงกับเขาคะ Elephants
R the R
คำนี้อ่านว่า
the
large อ่านว่า large กลายเป็นอะไรคะ
large เติม est ไปเลย
อ่า largest เนาะทำไม elephant ไม่เติมทำไมใช่ไม่ใช่ is ทำไมไม่ใช่ are ล่ะคะ
เพราะว่าคำว่า elephant เติมตัว s อยู่ใน
เป็น singular อะไรคะ
ในหรือว่า
เป็น
อันนั้น
เป็น singular หรือ plural subject
เป็น plural subject
เป็น plural subject เนาะ ต่อไปประโยคนี้นะ we bought T V in store คำนี้มีคำกริยาหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วคือคำว่าอะไรคะ
เติม
คำว่า bought เนาะคำว่า
the
bought ที่แปลว่าอะไรคะ
ซื้อในอดีต
แปลว่าซื้อ อ่า ซื้อในอดีต แปลว่าซื้อในอดีต ถ้าซื้อปัจจุบันว่าไง
Buy, bought, bought.
อ่า buy นะ buy โอเค อ่า buy bought bought นะคะ พวกเราซื้อโทรทัศน์ที่แพงที่สุดในในห้างหรือในร้านนี้พูดว่าไงลูก We bought
Bought the. We bought the
เอ๊ะ expensive มีกี่พยางค์เนาะ
expensive มีสามพยางค์ค่ะเติม
ทำยังไงคะ
the most แล้วเติม the most เลยค่ะ
the most เลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับอ่า adjective ตัวนั้นเนาะอ่าเรามาดูข้อที่สี่สิคะ
เพราะ
มาดูข้อที่สี่กันนิดนึงเนาะอ่าข้อที่สี่ which sport do you think อ่า อะไรดียังไม่
ข้อที่ห้าค่ะ
เอาข้อที่ห้าข้อข้อที่ห้ายังไม่มี verb เลยนะคะ ประโยคนี้ which sport do you think อ่า what which sport do you think ไงต่อคะ
Which sport do you think
Do you think
are
อ่า
danger
อ่าอะไรคะ
danger are mm, danger are most dangerous?
อะไร อ่า the most ใช่ไหมอ่า the most dangerous นะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูข้อที่หกนะคะ ข้อที่หก
My cat is lazy เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ค่ะ
เออเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est เอ๊ะแต่เหมือนมันขาดอะไรอ่ะ
ค่ะ the ค่ะ the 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 the
เอา ค่ะ the เนาะเราต้องไม่ลืม the นะคะ ขั้นสูงสุดต้องไม่มีต้องไม่ลืม the เนาะแล้วทำไมไม่ใช้ are ทำไมใช้ is ล่ะ
เพราะว่า cat my cat มีตัวเดียวคำว่า cat ไม่ได้เติม s อยู่ในคำศัพท์ที่เป็น
singular
noun.
อ่า singular noun อ่ะมาดูข้อเจ็ดสิคะ อ่านว่าไงคะ
This restaurant server is
Serves
the better
the better ไหมนะขั้นสูงสุดเนี่ย the อะไรนะ
the best.
The best เนาะ the best food in town ต่อไปอ่ะขอแปดข้อพอนะ ข้อแปดค่ะ I think math เป็น
Nineteen math is the ไม่ is the most difficult.
Is the most difficult นะคะ Difficult is the most difficult subject นะ โอเค เก่งมาก